สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องยุพา easyMom กันนะคะ มาเจอกันในครัวนะคะ คลิปนี้แล้วก็ที่อยู่ตรงหน้านี่มากมายหลากหลายสีสันนี่ก็คือผักผลไม้แต่ไม่ได้จะมากินโชว์กันนะคะ แต่ว่าจะมาชวนเพื่อนๆทุกคนมาทำน้ำผักผลไม้หรือสมูทตี้ของเรานั่นเองนะคะ อย่างที่แก้วที่เห็นในข้างหน้านี่เลยก็คือ แดงแล้วก็น่าดื่มมากใช่ไหมคะแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยเนาะอย่างผักที่เห็นนี่เลยนะคะ ในถาดนี้นะก็จะมีอะโวคาโดมีขิงนะคะ มีผักโขมเนาะหรือ Spinat ที่คนดอยเขาเรียก แล้วก็มีบรอกโคลีนะคะ แล้วก็มีผักสลัด มีมะนาว แล้วก็มีพัตตาซี่เหลียนะคะอืมจับมาเนาะ <laughs> แล้วก็มีแตงกวานะคะ คือทุกอย่างที่เห็นนี่ก็คือเราจะมาปั่นเป็นน้ำผักสีเขียวกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบรสเปรี้ยวเนี่ยก็เติมมะนาวลงไปหรือน้ำผึ้งก็ได้ แต่ถ้าใคร ไม่อยากที่ว่าจะเติมอะไรมากมายก็แค่น้ำแล้วหรือก็น้ำแอลมอนด์น้ำถั่วเหลืองก็ได้นะคะ เป็นนมถั่วเหลืองก็ได้ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครชอบเป็นสีเหลือง คือเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีการปั่นรวมกันนะคะ ก็จะมีเอ่อเป็นแครอทนะคะ เป็นกล้วย เป็นส้มนะคะ แล้วก็มีนี่เลยที่ดิฉันชอบมากก็คือ Rote Beete ก็คือบีทรูทของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็มีพวกตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายนะคะ แล้วก็มีลูกแพรแอปเปิลสีเขียวแอปเปิลสีเขียวนี่ใครจะมาเอาใส่ปนกับพวกผักสีเขียวนี่ก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคนเอ่อไปทำดื่มลองทำดื่มกันนะคะ เพื่อสุขภาพของเราเนาะเพราะว่า ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีวิตามินมากมายอย่างที่ทุกคนรู้กันเลยนะคะ ว่าสรรพคุณของผักและผลไม้สดๆเนี่ยว่ามันดีต่อสุขภาพยังไงนะคะ บางทีเราไม่ต้องไป หาวิตามินซีหรือตัวอย่างอื่นมาเพิ่ม แต่ถ้าใครอยาก หามาเพิ่มก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าบางวันเราก็กินดื่มได้ครบบ้างไม่ครบบ้างนะคะ แต่ส่วนตัวดิฉันเนี่ยจะทำทุกวันไม่ขาดเลยนะคะ คือขาดแล้วเหมือน ขาดอะไรไปเลยนะคะ คือวันไหนไม่ได้ ดื่มนี่ก็คือว่าเหมือนเป็นสิ่งเสพติดแล้วเนาะ <laughs> เสพติดน้ำผักผลไม้นะคะ ก็จะมีการทำไว้ให้ดูในคลิปต่อไปข้างหน้านี้นะคะ ว่าแต่มะม่วงไม่มีนะคะมะม่วงถ้าใครหายากที่มันไม่ค่อยจะมีรสหวานหรือว่ามันดิบช่วงนี้หน้าหนาวที่เยอรมันก็ บางร้านก็มีแต่ดิบนะคะดิฉันก็จะซื้อที่เป็นแช่แข็งมาไว้เนาะแต่ว่าไม่ผสมน้ำตาลนะคะ ของธรรมชาติล้วนๆไม่มีการผสมน้ำตาลใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราก็จะเอามาใส่ผสมรวมลงไปนะคะ โอเคค่ะงั้นเราไปดูคลิปที่เราทำกันเลยนะคะ แล้วมาเจอกันตอนท้ายคลิปอีกทีค่ะ โอเคค่ะ ได้ดูคลิปที่ทำเป็นแต่ละสีสันให้ดูกันแล้วใช่ไหมคะ น่าทานน่าดื่มใช่ไหมคะทุกคน ขอให้ทุกคนไปทำตามกันนะคะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะ เพราะว่าวิตามินซีหรือว่าวิตามินวิตามินต่างๆเนี่ยของผักและผลไม้ไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เพื่อป้องกันทั้งโควิดทั้ง หวัดทั้งเจ็บคอทั้งอาการต่างๆที่เรามีดิฉันดื่มทุกวันนี่คือแทบไม่ค่อยเป็นหวัดเลยนะคะ ทุกคนถึงว่าจะเป็นบางครั้งแต่ว่าร่างกายของเราเนาะอายุมากแล้วแล้วบางทีเราอยู่บ้านเนี่ย ช่วงล็อกดาวน์เนี่ยนะคะมันก็เลยจะทำให้เรา แก้มป่องขึ้นมาใช่ไหมคะงั้นเราก็ต้องหาอะไรที่ว่ามันช่วยลดน้ำหนักของเราด้วยแล้วก็ดีต่อสุขภาพของเราควบคุมหลายๆอย่างเลยนะคะในสีสันมากมายแล้วก็ทั้งผักทั้งผลไม้ที่อยู่ตรงหน้านี้ขอให้ทุกคนไปหาดื่มหาทำกันนะคะเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพของเราจริงๆ easyMom หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนที่ดูในช่องคลิปของ easyMom นะคะแล้วก็ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยุพา easyMom ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ